เอาเลยครับผมวันนี้พี่เกมมาสอนวิธีการทำเบ็ด Fabulous Rod นะเป็นไงไปดูกันเลยครับผมขั้นแรกเราต้องมีเวลมากกว่า พันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับผมขั้นที่ สอง ต้องมีเบ็ด Sunken กับเบ็ด Rainbow ก่อนนะครับผมหลังจากนั้นให้เรามากดรับ quest กับมันเลยครับผม quest แรกจะให้เราตก Handfish ทั้งหมด สอง ตัวให้ติด shiny กับ sparkling ทั้ง สอง ตัวเลย แล้วก็ให้ตก Mutated Shark หนึ่งตัวให้ติด buff Sunken นะครับผมแล้วก็ให้ตก Frozen Walnut หนึ่งอัน ให้ติด sparkling กับ Nova ของ Starfall นะครับผม quest ที่สองนะครับผมจะให้เราตก Dumbo Octopus ทั้งหมด สองร้อย ตัว แล้วก็ตก Ancient Depth Serpent หนึ่งตัวให้ติด buff Sunken นะครับผมแล้วก็ตก Wolffish ให้ติด buff Rainbow แล้วก็ติด shiny ด้วย quest ที่สามนะครับผมให้เราตก Spectral Serpent ทั้งหมด สาม ตัวให้ติด buff Sunken นะครับผมทั้ง สาม ตัวเลย แล้วก็ตก Baby Prawn Emperor ห้าสิบ ตัว แล้วก็ตก By Phantom หนึ่ง ตัวให้ติด Sparkling แล้วก็ติด buff Sunken ด้วยนะครับผม quest สุดท้ายนะครับผมให้เราตก Crystallized Sea Dragon หนึ่ง ตัวให้ติด shiny แล้วก็ติด buff Rainbow ด้วย แล้วก็ตก Skyla หนึ่งตัวให้ติด buff Sunken แล้วก็ส่งวาฬ shark ที่ติด shiny กับ buff Mosaic หนึ่งตัวนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูแบบละเอียดนะเดี๋ยวพี่ทิ้งแอปแดงไว้ให้นะครับผมอย่าลืมไปดูกันนะครับผม